เอาไว้ทำไมแต่ก็เอาไว้ทำไมแก้อ้วนเอาไว้ทำไมเขาหันหลังเสิร์ฟ สวัสดีครับมาชมคู่ในรายการอีกคู่นะครับฝั่งนู้นเป็นป๋าเล็กคาแคร์กับ โย่งสาทรนะครับ เอาครับค่ายเพชรเกษมนะครับแจ้อ้วนกับตู้นะครับฉายาเจ้าของน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกิโล วันนี้มาในเหลี่ยมแปรข้ามฟรีนะครับ ข้ามได้ทั้งหมดนะครับแปรข้ามฟรี ครับศูนย์ต่อศูนย์ครับเสิร์ฟมาตู้เปิดแจ้อ้วนยกเข้าไปตู้เพชรเกษมตีโย่งเปิดครับป๋าเล็กยกเข้ามาโย่งสาทรกดลงไปเอายังเกี่ยวได้ครับไม่ตายโอ้ยกไม่ได้เอาลูกนี้ข้ามเอาโย่งเปิดป๋าเล็ก เขี่ยลูกนี้โอ้ออก
ครับมาชม ในรายการ
เอาครับโย่งครับแก้ตัวครับลูกนี้ติดหัว
ครับ สาธรนะครับ เอาครับค่ายเพชรเกษมนะครับแจ้อ้วนกับตู้นะครับฉายาเจ้าของน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกิโล วันนี้มาในเหลี่ยมแปรข้ามฟรีนะครับ
ลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับ
ข้ามได้ทั้งหมดนะครับแปรข้ามฟรี ศูนย์ต่อศูนย์ครับเสิร์ฟมาตู้เปิดแจ้อ้วนยกเข้าไปตู้เพชรเกษมตี
เอาครับแจ้อ้วนเสิร์ฟไปเอาครับป๋าเล็ก ยกมาโย่งสาทรตีหัวลูกนี้โอ้โห
ยกไม่ได้เอ้าลูกนี้ข้ามเอา
เอาครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ มาชมคู่ในรายการนะครับ เอาครับคู่ที่สอง ครับ ศูนย์ต่อ หนึ่งหรือเปล่าเอาครับหยองพม่าก็พูดไม่ค่อยชัดเอาป่าตรงนี้โอ้โห
เอาครับโยกครับแก้ตัวครับลูกนี้ติดหัว
ครับแจ้อ้วนเสิร์ฟไป เอาป๋าเล็กยกเข้ามาโย่งยืนเชียร์ครับ
แปข้ามฟรีนะครับไม่เสิร์ฟออกนะครับ
ครับแจ้อ้วนเสิร์ฟไป ครับ เสิร์ฟมาครับแทงเข่าครับเอาครับลูกนี้ตู้เพชรเกษมปาดลูกนี้ลง
ครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ มาชมคู่ในรายการนะครับ
ครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับขออภัย เอาครับผมขานแต้มผิดหยองมาม่าพูดไม่ค่อยชัดเตะลูกนี้เกี่ยวไหมอยู่ยกหลังเท้าเตะลูกนี้โอ้โหไม่ครับเหลี่ยมนี้ข้ามฟรีนะครับ โยงเสิร์ฟมาตู้ไม่เปิดครับเปิดไม่ออกครับเอาครับเอาครับทำลูกล้นไปเสียหายเสียหายเรียบร้อย เอาครับโยงเสิร์ฟมา ตู้เปิดเอาครับตู้ตู้ป่าลูกนี้เรียบร้อย เสิร์ฟไปป๋าเล็ก เอาครับทักทายเสี่ยออสนะครับเรื่องเลียไว้ใจได้นะครับ ไว้ใจได้จริงหรือเปล่าครับ เสี่ยออสเพชรเกษม เอาครับมาเชียร์ทีมงานเพชรเกษมหน่อยเสี่ยออสเอาครับยกเข้าไปตู้ครับเตะหลังเท้าลูกนี้ครับโอออก เอาครับสนามนรกของทีมเยือนนะครับแจ้งไว้ก่อนนะครับ เสิร์ฟมาครับ โอ้ลูกนี้ ตู้เปิดเสียนะครับ โอ้โหตู้เปิดลูกเสิร์ฟของโย่งไม่ได้นะครับ ครับสามต่อศูนย์ แจ้อ้วนอีกแล้วครับโอ้โห สี่ต่อศูนย์ เอาเกี่ยวได้ครับโย่งสาทร โอ้โห ครับห้าต่อศูนย์ครับโอ้โหเป็นไปได้ครับห้าต่อศูนย์ ตู้ครับตู้ครับปาดโอ้ ครับโย่งครับยังไงครับเตะลูกนี้ออกครับ เอาครับโย่งครับหน้าเน็ตครับตีหัวโอ้ยลูกนี้ออกโอ้โหสูงเกิน โอ้ออกได้ไงนะครับ เอาครับมาดูแจ้อ้วนเพชรเกษมนะครับ เสิร์ฟไปครับ เอาครับ สองต่อห้านะครับโย่งเกี่ยวมาเอาครับเปิดได้เอาครับออกตัว โอ้ยกไม่เข้าตำแหน่งนะครับ ยกเข้าตัวลูกมันต่ำนะครับตู้เพชรเกษมก็เลยปาดไม่ข้าม ครับห้าต่อสองนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของโย่งสาธรครับเสิร์ฟมา ตู้ไม่เปิดครับลากเล่นครับลูกนี้โอ้โหกล้าหยอดนะครับดูมาดแกนะครับ โอ้โหถ้าเดิน ครับสองต่อห้านะครับ เอาครับคู่นี้ก่อนลงสนาม ฝั่งนี้ ราคาเป็นต่อ ครับห้าต่อสองเสิร์ฟมา โอ้โห ประภาส บอกว่าพี่โย่งห้ามเอามือลูบหน้าเด้อเอาครับ เอาครับป๋าเล็กโย่งโย่ง โอ้โห เอาครับห้าต่อสองเสิร์ฟมาเอาแจ้อ้วนยกเข้าไปตู้ปาดลูกนี้ ตรงนี้ออก ครับลูกนี้ อ๋อป๋าเล็กยกมาโยงตีหัวนี่ตู้โอ้โห ครับ ตู้ไม่เปิดครับโอ้โห ครับเปลี่ยนข้างนะครับเสิร์ฟไป แก้ยกมาตู้เพชรเกษมปาดตรงนี้โอ้ไส้แตกหรือเปล่าโย่ง ครับสองต่อเจ็ดนะครับเอาครับแต้มถือว่าหลายแต้มตามหลังป๋าเล็กยกเข้าไปโย่งลูกนี้ยกล้นเสียหายหรือเปล่าเอาครับตู้ครับตู้ยกล้นโอ้ยกล้นฟาวอีกต่างหาก เอาครับเจ็ดต่อสองครับเสิร์ฟ ตู้ตีหัวติดหัวป๋าเล็กโอ้โหขายาวเฮ้ยเจียวได้เฉยครับโอ้โห เอาครับโย่งเหนียวครับวันนี้แกเหนียวครับ เอายังไงครับ เอาครับ โอ้โห ครับ สี่ต่อสองนะครับ โอ้ยเจ็ดต่อสองขออภัย โย่งแกได้ใจแล้วครับ อ่ะ ทักทายป๋านนท์นะครับบอกว่า นักตะกร้อไปฟังแมทธิวเขา พูดน่าคิด นะลองเข้าไปดูนะครับ เอาครับยังไงป๋าเล็กเกี่ยวรองเท้าครับ โอ้ยกล้นเสียหายเอาครับถูกหน้าหรือเปล่าถูกหน้าหรือเปล่าแทงเขาโย่งทำเป็นเหนียวครับลูกนี้ครับเอาครับ เอาครับ หยอดครับโย่งขายาวครับ เอาครับลูกนี้เอาครับมันครับเอาครับเอาครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ออก ทักทายนายช่างนะครับเสียบอล เอาสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชม เอาครับสองต่อแปดนะครับ เสิร์ฟมาครับ เอาครับ เอาติดแง่งเฉยเลย เอายกล้นครับ ลูกนี้ออก แปดต่อสองนะครับเสิร์ฟไปเอาครับแจ้เปิดลูกแรกตู้เพชรเกษมหยอดไม่ข้ามโอ้โห ไปแล้วครับสกอร์ โอ้ไม่น่าขาดนะครับ แต้มตอนนี้ต้องบอกว่าขาดจริงๆนะครับขาดลอย เก้าต่อสองนะครับเตรียมสิบสามนะครับ ก่อนลงสนามราคาก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งค่ายเพชรเกษมนะครับ แจ้อ้วนกับตู้เพชรเกษม บอกแล้วครับบอกว่าเป็นสนามนรกของทีมเยือนนะครับนรกจริงๆนะครับเอาครับ หยอดครับเอ้าโอ้โหตกใส่เน็ตข้ามมานะครับ โยงขาแกยาวแกยังตามไม่ทันนะครับ เอาครับ สองต่อเก้าครับเสิร์ฟมาป๋าเล็กอ๋อครับยกซ้ายอีกต่างหากครับโยงกดลงไปครับโดนแจ้สามเอ้าร้อยสามสิบโลเกี่ยวได้มาเฉยป๋าเล็กเข้าไม่ทัน ลูกนี้โยงไม่เปิดนะครับ ทักทายธวัชชัยสิงห์แมนยูนะครับ พี่ทองใสนะครับ ป๋าเตี้ยพระรามสามเอ้ยป๋าหงอกพระรามสามเตะ ตู้ทันหรือเปล่าตู้ เตะลูกนี้โอ้โห ตู้ก็เตะทิ้งเตะขว้างนะครับ ทักทายป๊อปคอร์นนะครับ เก้าต่อสามนะครับเสือไป โอ้ลูกนี้ลงครับ นะครับสิบต่อสามครับเสิร์ฟไป ทักทายเจ๊หน่วยนะครับ ชิดชัยนะครับว่างก็เข้ามานะครับ สามต่อสิบนะครับขาดลอยครับ โยงลากเล่นแล้วครับ เกี่ยวหลังเท้าครับ โอ้โห เป็นแต้มนะครับของค่ายเพชรเกษม ตอนนี้ไล่มาเป็นสี่ต่อสิบ สี่ต่อสิบเสิร์ฟมาโยงเปิดป๋าเล็กยกเข้าไปโยงกดลงไปโอ้โห ครับสิบต่อสี่ เอาครับ ปาตรงนี้โอ้ไส้แตกครับลูกนี้ เอาครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับมาดูตู้เพชรเกษมเสิร์ฟ สี่ต่อสิบนะครับเสิร์ฟมาป๋าเล็กหนึ่งสองโยงสาธรกดลงไปครับลูกนี้โอ้โห สิบต่อสี่นะครับโดนล็อกสิบนะครับ ลูกนี้ออก เอาครับตอนนี้มาดูค่ายเพชรเกษมเสิร์ฟ ทักทายสายันทวิศักดิ์นะครับ แล้วก็ทเวศนะครับเรือแก้ว ครับสี่ต่อสิบนะครับเสิร์ฟมาโยงเปิดไปไหนเปิดไม่ดีครับแต่ว่าป๋าเล็กยกหน้าเน็ตครับยกหน้าเน็ตโอ้ตู้เพชรเกษมยืนหลับไม่ยอมเล่นนะครับลูกมันล้น โยงไม่โดดหล่อนะครับ สิบต่อสี่นะครับเสิร์ฟไป ทักทายสารันท็อปนะครับ อ๋อครับ โอ้โหลูกทำแกทำง่ายนะครับโยงสาธร ทัก ทักทายจะแป๊กพุทธบูชานะครับแล้วก็ สุประชัย สัญจร โอ้ฝั่งนู้นเป็นไรครับแต่ก็ จับขานอกเยอะนะครับฝั่งนู้น ทีมงานนะครับหมดครับแบบนี้หมดทีมงานเพชรเกษมไม่เหลือครับ ตู้ครับ ก่อนลงสนามเป็นต่อครับ เอาดูเดียวเกมครับ พี่หมงยังไม่ถึงครับหมงยังไม่ถึงนะครับหมง บอกให้มาด้วยนะครับเจ๊นวย เหลี่ยมใสนะครับ เดียวกับเมย์ครับ ผมว่าเป็นต่อนะครับ เมย์บอกมีให้ขั้นต่ำสองพัน เหลี่ยมใสนะครับหมง เจ๊นวยถ้าติดต่อหมงได้ก็ มายังหมงมายัง เห็นยัง ยังยังไม่เห็นนะครับ ถ้าใครติดต่อได้ก็บอกให้หมงมาด้วยนะครับเหลี่ยมใสนะครับ เดียวกับเมย์นะครับ เสร็จมา อ๋อ จบเกมนะครับ อ้าว อ้าวยังไม่เกมเหรอโอ้ยังยังนะครับขออภัย แต้มเดียวนะครับขออภัยครับแต้มเดียว แต้มเดียวไม่เกมนะครับ แจ้อ้วน บอกว่า กินเต็ม เสียเต็มนะครับ ไม่ใช่กินเต็มนะครับเสียเต็ม โอ้โห บอกแล้วจะให้แต้มแกนำนะโย่งอ่ะ ถ้าแก้มตามหลังนี่โอ้โห สายันทวีศักดิ์ว่าไงครับบอกไอ้หมงด้วย เคยอะไร เคยนอกใจบอกว่าพี่เหนือ อะไรนะกำลังใจสู้ๆน้องทเวศบอกว่ามีโอกาสจะกลับไปเยือนครับแอดมิน โยงาช้าง อ่าครับสี่ต่อสิบสองป๋าเล็กแทงเขา ยกเข้าไปโยงโยงยกล้นทำอะไรไม่ได้ได้แต่ยืนมองอย่างนี้ใส่ไหมใส่เรียบร้อย ห้าต่อสิบสองนะครับเอาครับเพชรเกษมเสิร์ฟ โยงเปิดป๋าเล็กยกเข้าไปตีตรงนี้โอ้โหไส้แตกหรือเปล่า เอาสิบสองต่อห้า เอาครับยังไงปาดโอ้ไม่ปาดแล้วเตะโอ้โยงเกี่ยวหลังเท้าเฉยเอาครับลูกนี้โอ้โห จบเกมนะครับลูกนี้ครับลงนะครับ thank you เดี๋ยวกินกินยังไม่ได้เก็บไว้ก่อน
จะเก็บใส่กระเป๋าด้วย
แต่ก็อะไรแพ้ เออแล้วก็เป็นต่อเขา อ่ะจบไปนะครับป๋าเล็กคาแคร์กับโย่งสาทรก็ชนะไปถือว่าขาดลอยนะครับชนะไปด้วยสกอร์ สิบสามต่อห้านะครับชนะตู้แจ้นะครับเพชรเกษมนะครับโอเคสวัสดีทุกท่านเดี๋ยวเข้ามารับชมใหม่นะครับสวัสดีครับ
แพ้
อะไรอยู่ที่ผมเลยอยู่ที่ผมแล้ว